One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีกุมภ์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกุมภ์นะคะทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นอย่างไรบ้างราศีกุมภ์ก่อนเลยนะเดือนที่แล้วทำให้ไม่ทันนะก็เลยทำให้ราศีกุมภ์ก่อนนะคะอ่ะมาเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่นะคะคลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับความรักของราศีกุมภ์ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะทักไลน์มาได้นะคะขึ้นไว้ให้ทุกครั้งเลยไลน์จิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้าไม่มีแอดนะคะเป็นไลน์ธรรมดานะคะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะอ่ะมา อ่า ก่อนอื่นเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรนะจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมนะคะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้สำหรับคนโสดราศีกุมภ์คนโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยในเดือน มีนาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณคุยกันด้วยเหตุด้วยผลค่ะคุยกันไปตามหน้าที่ซึ่งถือว่าดีนะมันเป็นการรู้หน้าที่ว่าควรจะพูดอะไรไม่พูดอะไรควรจะคุยอะไรในตอนนี้และไม่คุยอะไรในตอนนี้นะคะมันเกิดจากการที่มีคนคอยเชียร์ค่ะมันเกิดจากการที่มีคนคอย เขี่ย <laughs> คอยโยนลูกให้นะมันมันเกิดจากพ่อสื่อแม่ชักมันเกิดจากคนที่พยายามช่วยเหลือกันทำให้คุณได้ได้มาเจอกันได้มาพบกันนะคะเป็นเพื่อนของเพื่อนเป็นเพื่อนของคนรู้จักอะไรแบบเนี้ยการคุยกันก็เลยเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็รู้หน้าที่ว่าควรจะทำอะไรบ้างในใจลึกๆมีความอึดอัดอยู่บ้างค่ะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็มีฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งที่รอดูนะว่าเออความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อค่อยๆคุยค่อยๆทำความรู้จักไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการคุยกันแบบผู้ใหญ่เป็นการคุยกันแบบค่อยๆดูกันไปในเดือนนี้ของราศีกุมภ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยถือว่าดีค่ะแม้จะยังไม่ได้รู้ใจกันมากนักแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ไปสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่าไปเจอกันบ่อยๆเพราะว่ามีคนแนะนำหรือมีพ่อสื่อชวนไปนั่นเองนะคะอ่ะมา มาดูกันต่อสำหรับคนโสดสนิทราศีกุมภ์ความรักในเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า สำหรับราศีกุมภ์นะอ่า ราศีกุมที่เป็นโสดสนิทคุณมีเปิดโอกาสให้กับคนบางคนเหมือนกันมีโอกาสนะที่เปิดโอกาสอะสมมติมีคนคุยหรือว่ามีคนทักเข้ามาคุณไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองคุณลองคุยดูว่าสามารถที่จะคุยกันต่อได้ไหม ขยับความสัมพันธ์ได้ไหมหรือลองคุยกันก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะให้คำปรึกษากัน คุยกันปรึกษากัน รู้สึกมีความสุขดีในการคุย แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ขยับไปถึงไหนนะ มีบางเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณกำลังมีความสุขอยู่กับครอบครัว และมีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการที่ได้ปรึกษาปัญหาชีวิต ปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยกันไปเรื่อยๆในลักษณะนี้มากกว่า ไม่ได้เข้ามาชัดเจนว่าจีบหรือไม่จีบ แต่คุณก็โอเคลองคุยดูแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจีบหรือไม่จีบแน่เพราะเข้ามาในลักษณะปรึกษานะคะ อันนี้สำหรับราศีกุมที่เป็นโสดนะ มีคนเข้ามาปรึกษาในเดือนนี้ก็นั่นแหละ จริงๆแล้วมันก็คือโอกาสในความรักนั่นเองนะ ไพ่หมายความว่าอย่างนั้น งั้นมาดูกันต่อว่า แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่เข้ามาในเดือนมีนาคมสำหรับราศีกุมไพ่บอกแบบนี้เขาว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพิจิก ถ้าไม่ใช่ราศีพิจิกนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่เหมือนกับว่าเอ่อ ใช้ความดีตัดสินในทุกๆสิ่งอะเหมือนจิตใจเขาเป็นกลางอะเขาเป็นแบบเหมือนเนี่ยเหมือนเทวดา <laughs> นางฟ้ามาเกิดอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจของเขาค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์แล้วก็ยุติธรรม แล้วก็มองโลกด้วยความแบบคิดบวกบวกบวกมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในเดือนมีนาคมนี้ แต่ว่าการคุยกันกับคุณเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเหมือนทะเลาะกันบ่อย เล็กๆน้อยๆตลอดเวลาอาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่ว่ามันมีเรื่องให้ให้หงุดหงิดและทะเลาะกันเรื่อยๆนะเออในการทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเบื่อง่าย เขาเป็นคนใจดีอบอ้อมอารีนะรักสัตว์อะไรแบบเนี้ยเออเป็นคนจิตใจดีเห็นคนแก่แล้วจูงมือข้ามถนนอะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่มีพลังของการดูแลค่อนข้างสูง แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าเบื่อเขาหรือไม่เขาก็ทำตัวน่าเบื่อกับคุณ หรือไม่เขาก็เป็นคนที่เบื่อง่ายง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็ขึ้นมาเป็นไพ่ของการรอดูด้วยนะ ตัวเขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้จีบคุณแบบชัดเจน ว่าจีบก็คือค่อยๆทำความรู้จักรอดูคุณไปเรื่อยๆ คุณก็รอดูเขาไปเรื่อยๆ นี่คือลักษณะของคนที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีกุมในเดือนมีนาคมนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนมีนาคมสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่เป็นโสดค่ะ ไพ่บทสรุปเลยนะ ไพ่บทสรุปเนี่ยได้ไพ่หนึ่งเหรียญถือว่าดีมาก ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันแปลว่าคุณมีความสุขได้ ความรักของคุณเนี่ยมันจะมีความสุขแน่นอน คุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่ คนที่เหมือนกับว่าฟ้าส่งมา คนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง คนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่บนโลกนี้ เป็นคนที่ คือไพ่ใบนี้เกิดเวลาขึ้นมาในบทสรุปเนี่ยมันแปลว่าเพียบพร้อมทุกอย่างเงินทองการศึกษารูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆและมันเกิดมาจากคนที่สานความสัมพันธ์ให้หรือมีพ่อสื่อแม่ชักหรือมีคนที่รู้จักแนะนำให้รู้จักกันหรือเป็นคนรู้จักของคนรู้จักอะไรประมาณนี้แน่นอนค่ะมีการเชียร์เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ได้เจอคนคนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับราศีกุมนะคะในช่วงเดือนมีนาคมอย่าไปคิดว่าเป็นการคุมถุงสดถุงชนค่ะเป็นการที่แบบมีพ่อสื่อแม่ชักเนี่ยเข้าหามาให้เพราะฉะนั้นอย่าอย่าปิดโอกาสตัวเองนะเพราะว่าดวงคุณในเดือนมีนาคมเนี่ยความรักจะเข้ามาจาก การที่มีคนนำพาให้รู้จักนะไม่ได้รู้จักได้ด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าแม้ว่าเขาจะนำพามาแล้วเนี่ยแต่ว่าความรู้สึกของคุณคือมันยังไม่ไปถึงไหนเลยแล้วก็รู้สึกแบบยังไม่เข้ากันได้ดีแต่ว่าก็รู้สึกดีนะคือคือความรู้สึกอะมันยังไม่ได้รู้สึกว่าเข้ากับคนนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าพูดอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็นหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราเป็นในในเวลาที่คุยอะยังไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่ามันมีความรู้สึกที่เป็น The Devil The Devil อยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ไม่น่ากลัวค่ะมันแปลว่าเราโหยหาเรารู้สึกปลื้มเรารู้สึกเจอหน้าเขาแล้วเราเขินเขาเจอหน้าเราแล้วเขาหน้าแดงอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่แบบผู้หญิงกับผู้ชายชอบกันนะเออเพราะฉะนั้น The Devil เข้ามาในช่วงนี้ดีเพราะว่ามันเป็นช่วงของคนโสดเนี่ยถือว่าดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของราศีกุมมีโอกาสจะเข้ามาจากคนแนะนำให้รู้จักนะคะในช่วงนี้แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่เพียบพร้อมและดีแปลว่าเพื่อนหาดีๆมาให้นะอาราศีกุมขอให้เจอเร็วๆถ้าใครยังไม่เจอไปสะกิดบอกเพื่อนแนะนำให้หน่อยนะคะเพราะว่าดวงมีนาคมเพื่อนหรือคนรู้จักหรือคนที่เป็นพ่อสื่อแม่ชักจะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะสำหรับคนโสดราศีกุมภ์ค่ะ สำหรับราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักของราศีกุมภ์ในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะระหว่างคุณกับคู่ของคุณในเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะราศีกุมภ์ไพ่บอกแบบนี้เขาว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนในเดือนมีนาคมค่อนข้างขัดแย้งกันนะความคิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เข้ากันเลยนะคิดกันคนละแบบคิดกันคนละอย่างความคิดเห็นขัดแย้งกันมากๆไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกแต่เป็นเรื่องของความคิดเห็นการดำเนินชีวิตหรือมองเป้าหมายหรือสิ่งที่จะทำต่างๆเนี่ยมันไปคนละทิศคนละทางหมดเลยนะในช่วงเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ดูให้ที่ปล่อยคลิปไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือนะคะสำหรับราศีกุมภ์ความคิดเห็นขัดแย้งกันแน่ๆเลยนะคะในเดือนมีนาคมแล้วก็สถานการณ์ที่มันจะเป็นก็คือทั้งคู่ของคุณเนี่ยจะปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นก็คือถ้าอีกฝ่าย อีกฝ่ายเงาะ ก็ดีถ้าต่างคนต่างเฉยก็เฉยกันไปเลยอะไรแบบเนี้ยไอ้ไพ่ใบเนี้ยมันแปลว่าเออ แล้วแต่สถานการณ์จะพาไป แล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งทำอะไร ถ้าอีกฝั่งหนึ่งทำรุนแรงก็อาจจะจบได้ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งง้อก็ดีกันได้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างปล่อยให้สถานการณ์เป็น ไม่คิดแล้วว่ามันจะเป็นยังไง ประมาณนี้นะคะ แล้วมันคุมไว้ ก็คือคุมเรื่องราวนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยการกระทำของทั้งสองคนเนี่ยมีผลมากนะว่าจะว่าจะกลับมาคืนดีกันหรือว่าจะจบเนี่ย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปนะคะ แล้วไพ่ตัวตนนะไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกัน ไพ่ตัวตนนะอีกคนหนึ่งพยายามติดต่อ แต่ว่าติดต่อน้อยนะ ไม่ได้ติดต่อเยอะ อีกคนหนึ่งคิดเลย จบก็จบประมาณเนี้ย เออ ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะโปรยเสน่ห์ใส่กัน หรือว่าไม่ได้ขอคืนดีกันตรงๆ แต่ว่าเป็นการลักษณะที่เหมือนแบบ เชิงว่าปล่อยให้อีกฝ่ายนึงเป็นผู้กระทำ อย่างเช่นโปรยคำไปเพื่อให้เขาง้อ ส่วนอีกฝ่ายนึงจะง้อหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งแหละที่จะต้องง้อ แต่ไม่รู้จะเป็นฝ่ายไหน เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมของราศีกุมที่มีคู่แล้วนะ อาจจะขัดแย้งกัน เพราะความคิดเห็นเรื่องของความคิดเห็นเป็นปัญหานะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ อ่ะ มามาดูในส่วนของความรู้สึกนะคะ คนมีคู่มาดูในส่วนของความรู้สึกนะ จะได้เจาะลึกกันไปเลยว่า เอ่อ แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง <laughs> คิดยังไงบ้างนะ เอ่อ ไพ่บอกแบบนี้นะ สำหรับคู่ของราศีกุมคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรัก ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกัน อาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกุมเองก็เป็นไปได้ อันนี้เป็นความรู้สึกของคู่ของราศีกุมนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า คู่ของคุณรู้สึกไม่มั่นใจ ความรักจะไปต่อ หรือจบแค่นี้ก็ได้ เพราะว่าไม่คิดอะไรแล้วแถมมี The Fool ปรากฏ The Fool มันแปลว่า ปล่อย อีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไรก็ทำ อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะทำอะไรฉันก็ไม่สนใจแล้ว แล้วฉันจะทำอะไรเธอก็ไม่ต้องมาสนใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่สองใบนี้ซึ่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญเลย เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาปล่อยให้มันเป็นไปเลย อยากจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็น เพราะเขาจะวางเฉยแล้วก็นิ่งแล้วก็ไม่สนใจอีกแล้ว แล้วดูความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เขารู้สึกว่ามันมีแต่ความนิ่งเฉยไปหมด เขาเฉยเฉยหรือว่าเขารู้สึกว่าอีกฝั่งนึงนิ่งเฉยมาก ส่วนตัวเขานะ เขารู้สึกว่าซื่อสัตย์กับความรักแล้วยังรักอยู่ ยังรักยังซื่อสัตย์ยังมีความสุขกับความรักอยู่ แต่ว่าความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันเนี่ยมันเข้ามาประกบอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมากๆเนี่ยทำให้คู่ของราศีกุมรู้สึกว่าจะเป็นยังไงก็เป็น เพราะความสัมพันธ์ตอนนี้มันเฉยอยู่แล้ว จะจบก็จบจะไม่จบก็ได้แล้วแต่ละกันแบบนี้เลย ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวพอสมควรในความรู้สึกและความคิดนะคะ ไพ่ของความเสียใจยังไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นในส่วนของความเข้มแข็งมากๆของคู่ราศีกุม ค่อนข้างน่ากลัวนะ เวลามีไพ่ประกอบกันหลายๆอย่างแล้วขึ้นมาแบบนี้มันพร้อมจบอะเออ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะจบ เพราะว่ามีความคิดที่รู้สึกว่าเอ่อยังซื่อสัตย์เสมอ และยังมีความรู้สึกดีๆเสมอ แล้วก็พร้อมที่จะ ไปต่อนะแต่มันขึ้นอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งความรู้สึกแบบนี้เลยคือเด็ดขาดมากนะคะอ่ะมามาดูกันต่อว่าแล้วฝั่งราศีกุมเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะไพ่บอกแบบนี้ไพ่ของความขัดแย้งขึ้นมาเห็นไหมไพ่ของความขัดแย้งก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์แต่ว่าราศีกุมเองค่อนข้างที่จะเสียใจเสียใจอยู่ลึกๆรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจรู้สึกฟูมฟายรู้สึกเก็บความเสียใจเอาไว้กับตัวเอง นอนร้องไห้นอนกอดหมอนร้องไห้ทุกคืนรู้สึกว่าทำไมความรักจะต้องทะเลาะกันขัดแย้งกันแบบนี้รู้สึกเหมือนเก็บความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกุมมีความรู้สึกเสียใจเศร้าโศกแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับความรักครั้งนี้อยู่ในใจ แบบเก็บเอาไว้คนเดียวร้องไห้คนเดียวประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันเริ่มต้นด้วยความขัดแย้งล้วนๆเลยนะอ่าเอาเป็นว่าอีกฝั่งนึงอะรู้สึกแบบ จะเป็นยังไงก็เป็นแต่อีกฝั่งนึงคือเสียใจแล้วก็ยังไม่เห็นไพ่ง้อจากฝั่งไหนเลยด้วยนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำยังไงบ้างเกี่ยวกับความรักนะคะมาดูกันเลยค่ะ ไพ่แนะนำอย่างนี้นะไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างลังเลจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันค่อนข้างเป็นไปได้ทั้งสองทาง ไพ่บทสรุปบอกว่าให้คุณรักตัวเองให้มากๆเลยนะในช่วงเวลาเนี้ยราศีกุมควรจะรักตัวเองมีบางอย่างที่คุณไม่พอใจให้คุณเก็บเอาไว้ในใจแม้มันจะโผล่ออกมาก็ตามแต่คุณก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนถ้าคุณอยากจะคืนดีกับเขาคุณก็ต้องแสดงออกว่าคุณอยากคืนดีและคุณยังซื่อสัตย์อยู่เสมอถ้าคุณต้องการความรักครั้งนี้อยู่ไพ่ก็บอกว่าให้งอนะ ง้อแล้วก็เก็บความไม่สบายใจหรือความไม่ชอบอะไรก็ตามเอาไว้ในตัวไว้ในตัวเองไม่ต้องพูดออกไปถึงแม้ว่าเขาจะรู้ก็ช่างมันเถอะแค่เก็บเอาไว้แต่ว่าสิ่งหนึ่งในระหว่างที่คุณง้อเขาและคุณควรจะทำก็คือรักตัวเองไปด้วยถึงแม้คุณจะง้อเขาไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคุณต้องรักตัวเองด้วยไพ่แนะนำแบบนี้นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะลังเลมากในตอนนี้นะคะแต่ว่าไพ่ก็แนะนำมานะว่าถ้ายังต้องการความรักครั้งนี้อยู่ก็ให้ง้อเขาค่ะไพ่บอกแบบนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะถ้ายังรู้สึกว่ามันยังใช่อยู่ข้อดีมากกว่าข้อเสียความคิดเห็นบางอย่างมันไม่ตรงกันแต่ว่ามันก็คุยกันได้นะคะความคิดเห็นพอมันเวลามันผ่านไปอ่ะไอ้ความคิดเห็นหรือเรื่องราวนั้นมันก็ผ่านไปด้วยอย่าให้มันเอามาทำลายความสัมพันธ์ของเราดีกว่านะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณค่ะ